สวัสดีจ้าพี่น้อง หนูนาพาม่วนพามาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้า ดอกไม้ในทุ่งนาเบิ่งนะ พอดีมาเก็บบักม่วงอยู่ทุ่งนากะเห็นดอกไม้สวยงาม เลยมาฝากพี่น้องเด้อจ้า มันบ่รู้ว่าดอกอิหยังจ้ะ แต่ว่าเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพู้นเพิ่นก็ยังอยู่อยู่ จ้าพี่น้อง ขนาดฝนบ่ตก ทุ่งนาแห้งแล้งเบิ่งนะ แล้งแล้ง เพิ่นก็ยัง อั่น ผลิบานดอกได้อย่างสวยงามเด้อจ้ะ เบิ่งนะ แล้งคัก ฝนก็บ่ตก แต่เพิ่นก็ออกดอกได้สวยงามคือเก่า ดอก ดอกไม้อยู่ในทุ่งนาถึงจะแห้งแล้งส่ำใดก็ยังสวยงามเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหนูนาบ่รู้ว่าดอกหยังเด้อจ้ะ ไผเคยเห็นก็ตอบแหน่